กลางกองเลยนะคะ
จะบอกให้นะมีวันหนึ่งรอขึ้นเครื่องที่ airport หันหน้าเข้าหากันทุกติ๊กทุกติ๊กจะมาทำอะไรบีบสิว
กดสิว
งงงงมากบีบสิวกลางสนามบิน
ชาลอตนี่เตรียมเป็นคู่แข่งกับพี่กุ้งกดสิวได้เลยนะคะ
ทำทำช่อง
ดูอยู่
วันก่อนหนูดีเล่นละครอยู่กำลังเข้าฉากนะชาลอตกดผู้กำกับถามว่าทำไมหน้าหนูดีไม่
คนหูดำมาก
continue
อ่า
เป็นรอยเล็บจิกค่ะ
เร็วครับคนละหนึ่งกระปุก
จะเก้าร้อยกระปุกแล้วค่ะ
ว้าย อย่าล้อเล่นนะคะอย่าล้อเล่นเลยนะคะของมีอยู่จริงนะคะบอกเลย
เตรียมดอกไม้เตรียมดอกไม้
เตรียมเลย
เตรียมดอกไม้เตรียมดอกไม้
เก้าร้อยกระปุกมาแน่
อุ้ย เลิศอ่ะ
พันนะพันนะพัน
เลิศจังเลยอ่ะ
พันพัน
เก้าร้อยไหมถ้าเก้าขาดอีกกระปุกเดียว
โอ้ยจะถึงไหมเนี่ย
อ่ะ
ว้ายเก้าร้อยแล้ว
เฮ้ยเก้าแล้ว
เอาไปหนึ่งใบ
ให้เก้าร้อย
อุ้ย
เอาไปหนึ่งใบ
เอาอีกเอาไป
เก้าร้อย
น้ำ พริกเก้าร้อยกระปุกแล้วค่ะจะพันไหมเอ
มากเลย
่ย
ห้าใบเนาะ
อ่ะ
อ่ะถาม
อุ้ย
ถามฟ้าฟ้าคิดว่าพัน
อะไร
ยังไงครับ
ไหม
มันโดดมันโดดไวมาก
มันโดดทีละแบบสองสามก็
จริงเหรอ โดดมัน
โอ้
ว่า
โดดเท่าไหร่ครับพี่ฟ้า
ยดูสิไม่เห็นกับตาความรักมันเป็นไง
เมื่อกี้เมื่อกี้เก้าร้อยนี่จะเก้าร้อยสามสิบแล้วไวมาก
อุ้ยตอนนี้คนแย่งกันซื้อเลยว่ะ
คนใช่ป่ะคนนี้ป่ะ
ทำไงอ่ะ
อ่ะ กดหัวใจ
หัวใจกดหัวใจ
เออ
กดหัวใจ
ใครก็จะกดซื้อเองครับ นี่คิดไปไกล
เก้าร้อย
คิดคิดไปไกล
อ๋อ
ที่ไป
ชาลอตคิดว่าหลอกเหรอ
เออคิดไปไกลเหลือเกิน
กดสั่งซื้อได้แต่ไม่มีตังค์โอนเข้า
ทำให้รู้ไงว่ายอดที่ได้มาคือยอดออร์แกนิกคือยอดที่คนสั่งซื้อจริง
เก้าร้อยสามสิบสาม
อืม
เก้าร้อยสามสิบสี่โอ้ยดอกไม้ต้องกลับแล้วล่ะคงไม่ได้แล้วล่ะ
ปังมากแม่ ปังมากเลยนะคะ
ๆได้บอสใจเย็นได้แน่นอนอีกห้าสิบ
ตอนนี้กดตะกร้าแล้วก็อย่าลืมกดจ่ายเงินด้วยนะคะสำคัญมากเลย
เก้าสี่ห้า เก้าสี่ห้าเข้าเท่าไหร่
ยังไงอันนี้พุดเดิ้ลเร็วพุดเดิ้ลพุดเดิ้ลเร็ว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 
เร็ว เก้าร้อยห้าสิบแล้วค่ะเร็วทุกคน
โอ้
อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
ย
ใกล้แล้วนะคะโอ้ยเร็วๆอยากมอบดอกไม้ดอกไม้จะเหี่ยวแล้วเร็วๆ
ป๊าป๊า
อีกตกหมดแล้วเร็วเร็วเร็ว
ดอกไม้ต้องการมอบแล้ว
มันจะเหี่ยวแล้วค่ะ
ถ้าครบพันให้ได้เลยไหมครับป๊า
โอ้ตรง
เก้าสิบแล้วว่าไวมาก
ป๊า
เออ
ถ้าครบพันแล้วให้ได้เลยไหมครับ
ให้ได้เลยให้ได้เลยเพราะ
โอ้อนุญาต
ครบ
พันเลย
แล้วใช่ไหม
ครบน้ำพริกพันกระปุกให้ดอกไม้ได้เลยนะคะ
เนี่ย อืมเป็นดอกแรกของวาเลนไทน์ในปีนี้นะฮะ
อุ้
Happy
ที่อิงฟ้า
ย
Valentine's Day นะคะ
จะได้ โอเค
แล้วก็ วี เด Sale ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับผม
อืมอืม
อ่า
ส่วนลดก็ได้ส่งก็ฟรีนะคะ
อืม
ใช
วันนี้คุ้มยิ่งกว่า
่
ให้อีก
เนี่ยจะ
คุ้ม
สิบ
พันแล้วอ่ะบอสใจเย็นจะพันแล้วบอส
ให้อีก ให้อีกสิบวิถ้าเกิดสิบวิไม่ครบพันดอกไม้ไม่ให้
ว้ายสิบวิเองเหรอ ป๊าให้เวลาเลยจ้า
ว้ายโหดมาก
เก้า
โอ้
เก้า
ป๊า
เจ็ด
อ้าวทำไมไม่เจ็ดแล้วก็ยังไม่เก้า
เก้าเจ็ด
เก้าแปด
เลย
ป๊าป๊าไม่แบบเสื้อเสื้อเสื้อ
ทุกคนเร็วๆทุกคน
สิบวิ
แปลว่าอะไรเสื้อแปลว่าอะไรคะ
เสื้อแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าอะไร
แปด
แปลว่าอะไร
โตเกียวโตเกียว
เฮ้ยเราลุ้นไหมเราลุ้นเรายังไม่ดูเรายังไม่ดู
หก หก ห้า
นี่ออกมาไหม
ยังไงยังไงยังไง
โอ้ยเร็วๆเหลืออีกสิบกว่าออเดอร์แล้ว
ห้า เท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว
ว้ายตื่นเต้น
เก้าร้อยแปดสิบห้าแล้ว
ห้า สี่ ง สาม สอง
ใกล้แล้ว
อีกเจ็ดกระปุก
เร็ว
ไว้เหลืออีกห้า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 จะใกล้แล้ว
ฮะ สอง เอายังหนึ่ง
ยังไม่ดูยังไม่ดูยังไม่ดู
เดี๋ยว
เก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแล้วเก้าเก้าเจ็ด
หนึ่ง
ป๊าป๊ากินข้าว
แล้ว
เก้าเก้าเก้า
ให้ให้ดอกไม้แล้ว
อ่ะในฐานะเอ่อเป็นผู้ใหญ่นะฮะ
ซีนมาแล้วค่ะ
เก่า ยืนยืนเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งให้เก่าอวยพรก่อนนะฮะ
ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
ในในในงานเบาสาว
น้ำพริกครบหนึ่งพันกระปุกทำให้ทั้งคู่สมหวังในความรักค่ะ
อ่าทุกคนตันตันตันเอาพร้อมพร้อมดีๆพร้อมดีๆหงายขึ้นหงายสิครับคุณเออเอามอบดีๆแล้วก็
อ่า
Happy Valentine
อ่าบอกบอกบอกอะไรพี่พี่ฟ้านิดนึง
Happy Valentine ขอให้ความรักอยู่รอบๆตัวตลอดไป ขอให้
อ่า
มีความรักขอให้ยั่งยืน มีความสุขมาก
อืม
ขอบคุณค่ะ Happy Valentine เช่นกันค่ะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆจะส่งมอบความรักให้คนอื่นและอย่าลืมบอกรักตัวเองเยอะๆด้วยนะคะ
เออ
ๆ เก่งมากทุกคนโอ้จะบ้าตาย
ฉันนี่เผลอได้เธอ